โอ้ตายแล้วปลอกคอ สามแสนนี่ ยังเอาไม่อยู่นะเส้นละสามแสน ต้องเปลี่ยนใหม่เลยนะเส้นนี้นะไม่สวยนะ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ นี่ยังมีสต็อกอยู่อีกนะ มีสต็อกอยู่อีกหนึ่งชิ้นนี่ยังไม่ได้ผูก <laughs> เดี๋ยวดูก่อน ว่าของใครเยินที่สุดก็จะเปลี่ยนให้นะอ่า ปลอกคอสามแสนไม่ใช้ไม่ได้เรื่องแล้วต้องอันละยี่สิบบาท เนี่ยร้านยี่สิบบาท อ่ะมากันแล้วสงสัยหิวกันอีกแล้วมั้งเนี่ย ปลายังไม่หมดเลยนะ ปลายังไม่หมดเลยแล้วมากินให้หมดก่อนแล้วโอ้โหปลาใหม่มานะปลาใหม่มาอยู่ในตู้เย็นนะ แต่เขาก็ไม่ได้หิวนะเขากินกันแล้วเนี่ยแต่ยังกินไม่หมดเลย อยู่นี่กันหมดเลยนะมา มาเร็วมาเริ่มแสดง เริ่มการแสดงมาอ่ะใครจะโดดขึ้นมาบนถุงถ่านเร็วมา ใครโดดถุงถ่านมาเร็วใครโดดมันขึ้นมาบนถุงถ่าน มาขอบคุณแล้วขอบคุณหวัดดีก่อนหวัดดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วทีเดียนมา ทีเดียนโอ้มาลุมผมนะตายแล้ว มาดิชี่มาเร็วแสดงความรักให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อยเร็วแล้ว เออ มารักจริงรักจริง มาเร็วมิเลียน ทีเดียน ทีเดียนนอนทีเดียนที่ติดผมมากยาอิอิ งับมือนะ เจอกระถาไปนะฟันหักเลย <laughs> อะไร จะฟ้องอะไรครับ ฮะ อะไรหิวเหรอ หรือยังไง ฮะ ไหนไหมไปไปไปมาเร็ว มามา สงสัยหิวนะเพื่อนๆนะมาฟ้องมาสะกิดไหล่นะตะกี้ ไหนเป็นไรหรือเป็นไร ฮะ ทีเลียนแล้วไปไหนกันหมดอ่ะตัวอื่นไปไหนกันหมด ฮะไหนพูดมาดิ ไหนมีอะไร ฮะ มีอะไรไหนบอกดิ ทีเลียน อันนะจะเล่นนะจะเล่น มาสะกิดไหล่ผมนะตะกี้ผมนั่งทำงานกำลังโหลดอยู่นะโหลดแอปอยู่ อ่ะไปจะกินไหมหรือจะกินมา กินตามมาเร็ว ลุกมา <laughs> เหนียวไวเลยครับ ตัวอื่นไปไหนหมดล่ะ ไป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  นะอยู่ในจานยังไม่อันอันนะขวางนะรัดหน้ารัดหลังนอนขวางเท้าผมเรื่อยเลยนะเดี๋ยวใครดูนะพอผมเดินปุ๊บเดี๋ยวเขาวิ่งไปนะก็จะไปวิ่งไปขวางเท้าผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นั่นไง <laughs> นะจะให้เล่นด้วยนะไม่มีอะไร เป็นเด็กขี้อ้อนไปแล้วนะ อ๋อ ฟันหักมั้งสงสัยตะกี้งับแล้วโดนกระถาไปนะ อะ งั้นก็ไปนอนดีๆไปไปนอนดีๆไป อ่ะเดี๋ยว แต่ถ้าไม่หิวก็ไปนอนดีๆนะอาหารยังเหลือนะเพื่อนๆนะ อาหารยังเหลือยังกินไม่หมดนะ ก็ไม่รู้อ้อนอะไรเขาอยากจะให้ นวดเขานะ อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวมามามานอนดีๆมาวิ่งมาขวางเห็นไหมอ่า เอาเดี๋ยว เนี่ยต้องอุ้มซะเลยนะ ขวางอย่างนี้อ้อนอยู่ตัวเดียวนะเดี๋ยวนี้เป็นจอมอ้อนตัวเดียวเลยนะ ส่วน สามตัวสี่ตัวนั้นหายไปไหนกันหมดก็ไม่รู้นะ ดูนะนอนโอ้อยากให้เกาะอยากให้ ลูบคลำนะเพื่อนๆอ่า ดู นอนไม่นอนธรรมดาเนี่ย อยากเดี๋ยวผมดึงมือออกนะใครดูนะแล้วเขาก็จะมาอ้อนให้ไปจับนั่นเห็นไหม เดี๋ยวนะ เขาจะเอามือเข้ามากวักให้ผมไปช่วยนวดเขา อ่า เป็นซะอย่างนี้นะ ถ้าเราจะทำงานอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเอามือออกปึ๊บเอาละเอาละเดี๋ยวเอามือมาสะกิด นะบนละเดี๋ยวเอามือมามาดึงมาดึงแขนผมนะใครดูนะ ใครดูนะ อยากให้ผมเอามือไป ไปเกาไปนวดให้นะ เอาดิ ถ้าผมไม่จับ นะนะนะอ่าเอาหัวมาไถมือฮะดูดิ โอ้โห เอียนเอ้ย ทำกรรมอะไรไว้ถึงเกิดมาเป็นแมวแล้วลูกฮะ ไหนบอกบอกเพื่อนๆนะบอกเพื่อนๆแฟนคลับหน่อยสิ ฮะ อืม เกิดมาเป็นแมวนะโชคดีนะยังมีคนเลี้ยงดูแลนะ ไม่เป็นแมวจรจัดที่อื่นเออ อ่า อ่าได้เวลาฟังธรรมะแล้วเดี๋ยวเปิดธรรมะให้ฟัง นอนดีๆเดี๋ยว ไม่ได้เปิดคอมเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องเปิดคอมก่อนนะ อ่า ตัวอื่นไปไหนกันหมดนะไม่ได้เล่นกีตาร์เลยช่วงนี้นะ สี่ตัวเดี๋ยวต้องออกไปสำรวจหน่อยแล้วไปอยู่ไหนกันนะ ไปสำรวจกันนะ เอาทีเดียนไปนอนรอเลย เดี๋ยวไปดูก่อนดู <laughs> แทบล้มนะเพื่อนๆนะต้องระวังนะเวลาเดินเนี่ยเขาชอบเดินมาลัดหน้าไม่ให้ผมไปไหนเลยนะ ดูดิทับขาผม เออจะเอาอะไรนะลูกนะจะออกไปตามดูน้องๆนะตามน้องๆพี่ๆเข้ามากันนะ แม่ก็อยู่ข้างนอกกันหมดนะ อยากให้พ่อกอดอยากให้พ่อ จับนะอืม เดี๋ยวดูมันไป ดูนะทับขาผมนะ เดี๋ยวมาขวางอีกเหมือนเดิม ไปดูนะมาเดินเด็กเคียงข้างกันมา ไปไหนกันหมดนะ
ปล่อยวาง
โอ้อยู่ใต้รถคันแดงนะ
ทวน
ส่องนะส่องเจ้าถิ่นมาแล้วนะมีเฮ้ยทีเลียนไม่นะ
ผ่านมา
ทีเลียน
ทิ้ง
อย่าอย่า รอพักพวกมาก่อน พักพวกไปอยู่ใต้รถคันแดงกันหมดเลยนะ
ย่อม
ดูนะ
มีเสียไป ก็ไม่เป็นไรเรา
เร็วเข้าบ้านเร็วทีเลียนรถมาแล้วทีเลียน
ปล่อย
มาเร็วเข้าบ้าน มาเร็ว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  มีทีเลียนตัวเดียวนะที่
มา
เรียกแล้วเข้ามาทันทีนะตัวอื่นนี่
ไป
ยังนะยัง
ก็ไป
ครับ เลือกเลยครับ
ขุ่นมัวมัน
เอา
จะดีได้อย่างไร
ดูไม่ให้ผมออกเยอะลูกค้าจะซื้อน้ำ
สติเอาไว้ จะทำสิ่งใดก็ขอให้คิด
โดดขึ้นมานอนนะเพื่อนๆนะ
ต่อ
โดดขึ้นมานอนมาซบพุงผมนะ โอ้โหเป็นขี้อ้อนแบบ สุดยอดนะไม่ให้เราไปไหนเลยนะ โอ้แสดงความรักนะ ขาดความรักขาดความอบอุ่นนะ
จะเป็นอย่างไร
บางครั้งมันก็ต้องแสดงออกมาเลยนะ
สงบ
ถ้ารักแล้วนะ
เอาไว้แล้วรู้จัก
เอ อ ปากพูดไม่ได้แสดงออกมาอย่างนี้ก็โอเคนะ
ปล่อยวาง
จะได้รู้เออรักเราเอามาแล้วนะ
ทวนดู
มานี่กันให้หมดเลยนะไปเที่ยวข้างนอกนะเพิ่งกลับมานะโอ้โหดูนะเพื่อนๆมาเร็ว
ผ่าน ทิ้ง
มาละรัตนา อ่า มาเร็ว ไม่ใช่รัตนานะอันนี้มิลเลียนนะมิลเลียนมาขึ้นมา
มีเสียไป
โอ้โหเดี๋ยวก็หอบ
ไม่เป็นไร
อ้วกแตกอ้วกแตนแบบวันก่อนหรอกเร็ว
เรา มีเมตตา
เอานี่ก็ ไซส์จักรแล้ผมเฮ้ยเฮ้ย
เนิดเกิด
อะไรเนี่ยโอ้ไม่ให้คุยกับตัวอื่นเลยไง
ก็มา
เอาแล้วเอาแล้วหมั่นเขี้ยวผมแล้ว
ว่างเปล่า
อืม ดูดู
ตอนไป
โอ้โห
ก็ไปแต่
ดูนะเพื่อนๆนะ
จิตใจ
เสื้อผมนี่นะขนแมวเต็มเลยนะ
จะ
ผมต้องซื้อที่
ใจอย่างไร
แปะเพื่อดูดขนมานะ
จงมี
ดู
สติเอาไว้
ก็จะมีขนทีเลียนนี่แหละนะแต่ขนเขายังไม่ค่อยร่วงเท่าไหร่นะ
จะทำก็ขอให้
เอชี่มานี่เร็ว
ดูต่อ
โอ้มานี่มานี่ ส่งเสียงนะแต่ไม่ยอมปีนขึ้นมานะอยู่ไหนเนี่ย
มีสติเอาไว้ จะทำสิ่งใด
ก็จะเรียกหาพี่ลิชชี่อะทำไมอะนี่ดู
ก็ขอ
มาซก
ดู
มาซุกอยู่ตรงจักรแล้ผมนะโอ้ รู้ว่าใช้โรออนกลิ่นหอมนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล็บจิกพุงแล้วนะเดี๋ยวพุง เออ อยู่นะ โอ้ เล็บเกี่ยวเสื้ออีกต่างหากนะ เสียงใครร้องเรียกนะ โอ้ขานี้ก็ไม่ให้ไปนะจะลุกขึ้นไปดูพี่น้องซะหน่อยนะ อืมอย่าพูดมากดูดิอย่าพูดมากบอกผม เอามือยันเอาแล้วเจ็บไหมเนี่ยอีนะเดี๋ยวเล็บหักนะ อ่า
การ
จะนอนนะเพื่อนๆนะ เขาจะนอนเขาไม่อยากให้ผมพูดมาแล้วนะมา มาพระเอกขึ้นมานี่โอ้โห ไปเล่นมาเป็นไงเดี๋ยวก็หอบอ้วกแตกอ้วกแตนอีกนะขึ้นมา ตายแล้วเราไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ววันนี้นะ เตียงให้แมวนอนไปแล้วนะอ่าขึ้นมานอนบนตัวกันหมดแล้วนะ
กาลเวลา
เอาใครเขย่าอะไรนะ
หนึ่ง
ทำให้ทีเลียนตื่นเลยนะ
สองด้าน
นะ มองกล้องหน่อยเร็วส่งสายตาหน่อยสวัสดีครับเพื่อน พี่ๆก่อนเร็ว ผู้มีเมตตาทุกท่านเออทำตาหวานแล้วจะหลับก็หลับดิ หลับไปเลยเออมาทำตาแบบนี้มันทุเรศทุรังไหมเอ้ย หลับเมื่ออ้าวขอโทษขอโทษหลับหลับหลับ หลับเร็ว หลับหลับหลับ จงหลับ จงหลับจงหลับเอ้าเสียงเบรกดังนะตาโปนเลยนะ ในที่สุดนะก็โดนชิง นะ โดนชิงฟูกไปแล้วนะ โอ้โหเราก็จะนอน พิงหลังซะหน่อยนะ มาแล้วพระเอกมานอน รายงานตัวนะไส้เลื่อนนะอ่า ดีนะวันนี้ไม่หอบแฮกแฮกแฮกนะโอ้โหวันนั้นเล่นมาหอบน้ำลายยืดนะ นึกว่าจะไปซะแล้วนะ นึกว่าจะเปลี่ยน เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิใหม่แล้วนะ อ่า อยู่ด้วยกันก็ต้องดูแลกันนะเพื่อนๆนะเขาเป็นอะไรอาการเขาฟ้องปุ๊บเราก็ต้องรีบ นะก่อนที่มันจะสายเกินไป นะมันไม่ทันก็คือไม่ทันนะก็แสดงว่าเขาอาจจะหมดภาระ
ก็มีรถไฟอ่ะสองอย่าง
ทีเลียน
รถไฟกับไอ้นั่น
อือฮึ
รถไฟอย่างเดียวแล้ว
ลูกค้าจะสแกนจ่ายตังค์นะโอ้โหนั่งนะโอนยังโอนยังนะ
ร้อยสิบสองรถไฟ
ยืนคุมลูกค้านะ โอนมาให้ลูกพี่หรือยังอ่าไม่ไม่โอนนี่
ไป
กระโดดขยุมคอเลยนะ
โอนดิ
เออ ทีเลียนเออวิ่งไล่ขับกับลิชชี่นะตะกี้นะเพื่อน ลิชชี่ไปไหนนะโอ้หิวไปกินน้ำนะ สวยเนี่ยตัวนี้นะเขาให้ราคาถึงสองล้านยังไม่ขายเลยเนี่ย
เออคนสวยครับ ตรงนั้นกินเหล้าอ่ะ
<laughs> เยอะไปนะ สองล้านบาทไม่รู้จะใช้ยังไงหมดนะ
เอาวันนี้มันก็ได้
<laughs> อ่าไปกินน้ำนะเล่นกันเหนื่อยแล้วอะ หลบมาเลี้ยวโอ้โหตู้เย็นโล่งเลยนะเดี๋ยวจะแช่เบียร์นะวันนี้นะ ตู้เย็นโล่งแล้วถ้าเปิดนี่พุ่งเข้าไปเลยนะครับเนี่ย เพื่อน พุ่งเข้าไปแช่ความเย็นเลย